ไอ้ขั้วอำนาจมันหมดไปแล้ว เกิดกลุ่มก่อการร้ายขึ้นมาและในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เนี่ย โรฮิงจาก็ตั้งกองกำลังขึ้นไปเองเลย เรียกว่า อาร์ เอส โอ
อืม ค่ะ
Rohingya Solidarity Organization
ค่ะ
เรียกว่ากองกำลังติดอาวุธเต็มตัวเลย
ค่ะ
นะมีการเชื่อมโยงกับกลุ่มอัลกออิดะกลุ่มตาลีบัน
อืม
เพราะถือว่าเป็นมุสลิมด้วยกัน
ค่ะ
ที่โยงกลับไปนิดนึงนะก่อนที่จะเข้าใจเรื่องนี้ท่านผู้ชมคงนึกออก กลุ่มตาลีบันหรืออัลกออัลกออิดะเนี่ยเป็นกลุ่มที่ตอนแรกอเมริกาตั้งขึ้น
ค่ะ
เพื่อต่อต้านสหภาพโซเวียตในการยึดครองอัฟกานิสถาน
อืมค่ะ
นักรบเขาเรียกว่านักรบมูจาฮิดีน
ค่ะ
นักรบมูจาฮิดีนไม่ใช่แต่คนพื้นเมืองอัฟกานิสถาน ก็มาจากคนมุสลิมทั่วโลกก็เหมือนไอซีปัจจุบันนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ไอ้มูจาฮิดีนพวกนี้มาจากภาคใต้ของไทยก็ไปช่วยเขารบ
อืม
โรฮิงจาก็ส่งกำลังไปช่วยเขารบ แล้วก็ประเทศมุสลิมต่างๆ
ค่ะ
คนมุสลิมหลายคนก็ไปช่วย เพราะถือว่าสหภาพโซเวียตเนี่ยเข้ามารุกรานประเทศอัฟกานิสถาน
ค่ะ
ซึ่งมุสลิมก็ถือว่าคนมุสลิมเนี่ยเป็นพี่น้องกัน
ค่ะ
ภาษาของเขาคือ we all are brother ดังนั้นโรฮิงจาก็มีประสบการณ์พวกนี้และมีความสำคัญกับกลุ่มกลุ่มเหล่านี้อยู่แล้ว
ค่ะ
ต่อมาพอมันมีการเปลี่ยนสถานการณ์ไปกลุ่มตอริบันกลุ่มอัลกออิดะเนี่ยมาต่อต้านสหรัฐอเมริกา
อืม ค่ะ
ไอ้ อาร์ เอส โอ ที่ว่าเนี่ยก็ยังมีความสัมพันธ์กันอยู่ ดังนั้นไอ้กลุ่มกลุ่ม
ค่ะ
อาร์ เอส โอ หรือ Rohingya Solidarity Organization เนี่ยก็เลยถูกจัดเป็นกลุ่มก่อการร้ายในระดับเดียวกับกลุ่มของอัลกออิดะด้วยของตาลีบันด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีการเคลื่อนไหวกันพอเขามีกำลังขึ้นมาแล้วเนี่ยประมาณปีตั้งแต่สามสี่เป็นต้นมาเนี่ยตอนนี้ชักเริ่มที่จะไปวุ่นวายมีการกระทบกระทั่งกับพวกพุทธพวกคริสต์ที่เป็นชนกลุ่มน้อยกลุ่มต่างๆไอ้พม่าน่ะไม่ชอบทุกกลุ่มนั่นแหละใช่ไหมอยากจะทุบอยู่แล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่ากลุ่มอื่นๆมันยังมีแนวร่วมเช่นกลุ่มโกก้างกลุ่มไทยใหญ่ กลุ่มคาชิน กลุ่มหนุ่มศึกหารพวกนี้มันยังจับมือกันเป็นแนวร่วมกันโรฮิงจาไม่ได้ยุ่งกับใครเลยอยู่อยู่เดียวๆและยังไม่ถูกกับคนอื่นเขาอีก
ค่ะ อืม
แต่นั้นก็เลยโดนอีกครั้งหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่
ค่ะ
โดนพม่าเราอีกครั้งหนึ่งก็สงบไปสักพักก็ซุ่มลงใต้ดินต่อให้เหตุการณ์มาปะทุเกิดขึ้นตอนที่คนไทยเราได้ยินชื่อพวกนี้ก็คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นต้นมา
ค่ะ
คือเมื่อ ห้าหก ปีไม่ได้เองเนี่ยท่านผู้ชมคงนึกออกก่อนหน้านี้ท่านจะไม่รู้จักหรอก
ค่ะ ใช่ค่ะ
โรฮิงญาโรฮิงจาอะไรต่างๆเหล่านี้นะไม่เคยได้ยินทำไมช่วงนี้มันดังมากก็เพราะว่ามันเกิดการจลาจลกันขึ้นในรัฐยะไข่ยะไข่ยังไงมันก็เป็นพื้นที่ของพม่าแต่ว่าถึงแม้จะเป็นมุสลิมมากก็ตามก็มีคนพุทธอยู่มีคนคริสต์อยู่
ค่ะ
ปรากฏว่ามีครั้งหนึ่งเนี่ยพวกโรฮิงญาเนี่ยไปฆ่าข่มขืนคนพุทธในนั้นแล้วก็ฆ่าอย่างทารุณด้วย
อืม ค่ะ
คนพุทธคนคริสต์ไม่ชอบอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็เข้ามาตีกันอย่างตอนนี้ก็จลาจลเหมือนในอเมริกานะฮะเข้ามายกพวกตีกันวุ่นวายไปหมดอ่ะท่านพม่าก็ส่งกำลังเข้าไปปราบปรามนี่โดนพม่าปราบทีก็แย่อยู่แล้วไอ้กลุ่มต่างๆก็เกลียดหนักเข้าไปอีกก็ไล่ฆ่าอีกตรงนี้แหละคือตั้งรับไม่ไหว
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลยต้องหาทางหนีออกมา มีภาพต่างๆเกี่ยวกับโรฮิงญาที่เผยแพร่ออกไปทาง Facebook เห็นแบบภาพว่าความเป็นอยู่ของเขาอดอยากยากแค้นอยู่ในกระต๊อบเล็กๆอะไรทำนองนั้นนะอันนั้นก็จริงส่วนหนึ่งแต่ไม่จริงทั้งหมด
ค่ะ ค่ะอืม
คือสภาพในแคว้นยะไข่ในโรฮิงญาเนี่ยก็มีกลุ่มที่มีฐานะดีนะเขาก็มีไร่มีนาทำสวนทำอะไรต่างๆหากินเหมือนคนทั่วๆไปนะเขาไม่ได้อยู่แบบค่ายอพยพอย่างที่ไอ้ภาพที่กระจายออกไป
ค่ะ ค่ะ อืม
ภาพนั้นมันภาพข้างนอกหรือภาพที่เจาะจงมาทำทำการโฆษณาชวนเชื่ออะไรก็ว่าไปนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งมันไม่มันไม่ใช่ไม่จริงหรอกมันจริงแต่ว่า
มันไม่ทั้งหมด
ท่านต้องนึกว่ามันก็ไม่ใช่ทั้งหมดไอ้คนรวยก็มีคนชั้นกลางก็มีที่เป็นโรฮิงญานี่แหละดังนั้นไอ้กลุ่มที่ถูกกดดันเนี่ยก็ตามทฤษฎีการเคลื่อนเคลื่อนย้ายอพยพย้ายถิ่นของคนนะฮะก็บอกว่าเขาต้องไปที่ใกล้เคียงก่อนที่ที่มีความร่มเย็นและที่ที่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันเขาก็อยากจะไปอินโดนีเซียไปมาเลเซียเพราะเป็นมุสลิมด้วยกันแต่พวกนั้นไม่รับหรอกเขาไม่รับเพราะอะไรไอ้คำว่า
ค่ะ อืม
we all are brother ของมุสลิมเนี่ยมันก็ไม่ได้จริงจังนักหนา
อืมค่ะ
นะคนมุสลิมก็แตกแยกกันมากนะครับ
ค่ะ
แต่อย่าลืมว่าเขาจะเป็นปึกแผ่นแน่นแฟ้นในกลุ่มมุสลิมด้วยกันเนี่ยแยกเป็นนิกายใหญ่ต้องเก้านิกายแต่นิกายก็ไม่เคยชอบหน้ากันฉันนับถือนบีเธอนับถือลูกนบีไอ้นี่นับถือลูกเขยนบีคำสอนเนี่ยมันแตกต่างกันไปและยังมีการเอาคำสอนเอาความคิดทางการเมืองเข้าไปผสมปนเปกันไปด้วย
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยทำให้มีความแตกแยกมากขึ้นความเป็นเชื้อชาติพื้นเมืองก็แตกต่างกัน
ค่ะ
ในมาเลก็เป็นคนมาเลคนมาลายูแต่ไอ้พวกโรฮิงญาเป็นคนเบงกาลีอย่างที่บอกแล้วคนละเผ่าพันธุ์เลยภาษาก็พูดกันไม่รู้เรื่องดังนั้นพวกนั้นก็ไม่รับ
ค่ะ อืม ค่ะ
การอพยพของโรฮิงญาออกจากนอกประเทศนี่มาสองทางที่เข้ามายุ่งกับเมืองไทย
ค่ะ
ทางแรกคือเดินเท้าเดินเท้าเข้ามาทางจังหวัดตาก
ค่ะ
อันนี้ก็เข้ามาส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือลงลงลงเรือมา
ค่ะ
จากที่คุยกันนะครับมีลูกศิษย์ผมคนหนึ่งเขาทำวิจัยเรื่องนี้ผมเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาก็เลยทราบว่าเออการเดินทางโดยเรือเนี่ยปกติแล้วเขาจะลงเรือลำเล็ก
ค่ะ
บรรจุประมาณ สามถึงสี่สิบ คนแล้วก็มาขึ้นเรือลำใหญ่กลางทะเลค่าใช้จ่ายก็ประมาณ หกหมื่น ถึง แปดหมื่นบาท
อืมค่ะ
ต่อหัวนะฮะไอคนที่มีตังจ่ายก็จ่ายไปคนที่ไม่มีตังจ่ายอันนี้พวกนี้จะลำบาก
ค่ะ
ประการแรกก็คืออย่างน้อยสุดมันต้องมีแคมป์พักเพราะว่าเรือเรือเดินทะเลไปถึงมาเลอินโดเนี่ยและยังประเทศนั้นเขายังไม่ต้อนรับเนี่ยก็มักจะไปพักก็คือที่เราเจอแคมป์
ค่ะ
ที่สตูลที่ระนองอะไรทำนองนี้นะฮะเพราะฉะนั้นคนที่มาอยู่ที่แคมป์เนี่ยก็มีสองกลุ่มกลุ่มแรกที่มีสตางค์หรือมีญาติพี่น้องรวย
ค่ะ
ก็โดนจับเรียกค่าไถ่
อืมค่ะ
ใช่ไหมคือคือรวยเนี่ยเอาตังค์มาไอ้คนนี้ก็ยังไม่เท่าไหร่พอมีสตางค์ไอ้พวกไม่มีตังค์นี่ซวยเลยประการแรกก็คือถูกถีบลงเรือไปไปค้าแรงงานในเรือประมง
ค่ะ อืม ค่ะ
เรือประมงเนี่ยมันมีปัญหาก็เพราะว่ามันเป็นงานที่หนักมากเรือประมงไทยปัจจุบันนี้เอาของไทยก่อนคนประเทศอื่นไม่รู้เราไม่ได้ไปไปหาปลาเช้าไปเย็นกลับเหมือนที่ชาวบ้านไปเจอที่พัทยานะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรือประมงเราเนี่ยออกทะเลไปหกเดือนแปดเดือนไม่เข้าเมืองเลย
อืม
แล่นออกไปทั่วโลก
ค่ะ
จับปลาที่อินโดจับได้ขายอินโดจับปลาที่อินเดียจับได้ขายอินเดียไปถึงขั้วโลกเหนือกองเรือประมงของเราก็ไป
ค่ะ ค่ะ
เขาจะเอาเรือประมงกลับเมืองไทยเนี่ยในเรื่องการปฏิบัติบำรุงเรือมันมีปัญหาเหมือนชำรุดอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ถ้าไม่งั้นเขาจะไม่ขับมันจะเสียเวลาวิ่งไปวิ่งมาเมืองไทยทำไมขายปลาที่ไหนก็ได้
ค่ะ อืม ค่ะอืม ค่ะ ค่ะ
เรื่องงานพวกนี้เป็นงานหนักถ้าหากได้แรงงานทาสหรือแรงงานที่ไม่มีตัวตนเนี่ยมันง่าย
ค่ะ
ถ้ามีปัญหามาก็ฆ่า
ค่ะ
ถีบลงทะเลไปนี่นะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็เราถูกกดดันเรื่องนี้โรฮิงญาส่วนหนึ่งที่ไม่มีสตางค์ก็ถูกถูกนำไปทิ้งในพวกนี้ก็เลยเกิดปัญหาขึ้นมา
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ว่าปัญหานี้มันเป็นความจริงไม่เป็นความจริงต่างชาติไม่ได้สร้างขึ้นหรอก
อืม
แต่มันเอาข้อเท็จจริงอันนี้ไปแสวงหาประโยชน์ในการกดดันรัฐบาล
อืม ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวคงจะคุยกันต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก่อน ก่อนไปถึงเกี่ยวกับรัฐบาลไทย ย้อนมาที่โรฮิงญานิดนึงค่ะ อ่า ในช่วงในอยู่ในรัฐยะไข่เนี่ยค่ะ เขามีการประกอบอาชีพหรือว่ามีความเป็นอยู่กันอย่างไรคะ เมื่อกี้ทางอาจารย์ก็บอกว่ามีคนหลายชนชั้น ไม่ว่าจะเป็นชนชั้นสูง ชั้นกลาง หรือว่าชนชั้นแรงงานชั้นทาสเนี่ยค่ะ เขาทำเศรษฐกิจกับใคร มีการค้าขายกับใคร หรือว่าอยู่กันอย่างไรคะ
ครับคือคืออย่างที่เรียนแล้วเขาเข้ามาเป็นร้อยปีแล้วมาอยู่ในพม่าที่บอกว่าอังกฤษมาเข้ามาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เดิมเนี่ยอังกฤษเนี่ยส่งเสริมชนกลุ่มน้อยให้มีตำแหน่งสูงๆไว้
ค่ะ
ให้คากับพวกคนพม่าเพราะว่าอย่างที่เรียนแล้วอังกฤษมันต้องการให้แยกให้มันโกรธกัน
อืม ค่ะ
ให้พม่าเนี่ยถูกกดดันด้วยแล้วก็ให้ความให้ไม่สามารถจะสามัคคีกันได้เนี่ยเป็นนโยบายระดับชาติเลย
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นโรฮิงญาพอเข้ามาเนี่ยก็เหมือนกับเหมือนกับคนอินเดียที่เข้ามาในพม่าหลังจากที่อังกฤษยึดยึดพม่าแล้วเป็นจังหวัดหนึ่งของอินเดียเนี่ยปรากฏว่าคนพม่าเนี่ยนะเดิมเนี่ยระบบเศรษฐกิจมันค่อนข้างยาล้าหลังจากไทยอีกนะครับการค้าเนี่ยสินค้าสำคัญที่ฝรั่งมันต้องการจากพม่าคือข้าวเกลือและไม้สัก
ค่ะ ค่ะ
ยางพาราตอนนี้การพัฒนามันต่ำเพราะอังกฤษยึดครองยึดอังกฤษเอาคนอินเดียอินเดียนี่มีมากทั้งจำนวนและเทคโนโลยีเพราะอินเดียนี่เจริญก้าวหน้ากว่าอย่าลืมว่าราชวงศ์โมกุลที่สร้างทัชมาฮาลเนี่ยเป็นพวกมุสลิม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เดิมเนี่ยเป็นฮินดูแล้วก็พุทธเนี่ยล่มสลายจากอินเดียไปนานแล้วนะฮะในอินเดียในเนปาลเนี่ยพุทธล่มสลายไปหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นราชวงศ์มุสลิมขึ้นมาปกครองราชวงศ์สุดท้ายคือราชวงศ์โมกุลพ่อค้าอินเดียเนี่ยไปไปทั่วเหมือนเหมือนกับจีนเราจะเห็นเนี่ยมาพ่อค้าอินเดียมาเป็นเศรษฐีเมืองไทยเยอะมากไปวังบูรพาไอ้ร้านขายปืนขายผ้าแถวนั้น
ค่ะ ค่ะ
คนอินเดียทั้งนั้นนะแล้วมีคนซิกบ้างคนฮินดูบ้างก็แล้วแต่เหมือนกันครับในในพม่าเนี่ยคนอินเดียเนี่ยหลั่งไหลเข้าไปเอ่อเข้าไปก็กุมอำนาจทางเศรษฐกิจซึ่งอังกฤษชอบอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ให้มันกดไว้เข้าไว้ให้มันแตกกันเข้าไว้
ค่ะ
แต่นั้นพออินเดียเข้าไปก็มีอำนาจทางเศรษฐกิจมีที่ดินมีฐานะคนบางโรฮิงญาก็เหมือนกัน
อืม
เข้ามาอยู่ในแคว้นอารากันซึ่งมันก็ไม่ไกลจากพื้นที่เบงกอลเบงกาลีของตัวเองนะครับในประเทศ
ค่ะ
บังกลาเทศเนี่ยพอเข้ามาก็จับจองที่ดินสมัยก่อนที่ดินมันฟรีอ่ะ
ค่ะ
ใครจะเก็บได้ก็จับจองปักเท่าไหร่ก็ได้เนี่ย
ค่ะ
ก็เข้ามาทำไร่ทำนาทำสวนต่างๆเหมือนกับคนทั่วๆไป
ค่ะ
ก็เทียบเทียบกับเราอย่างไงดีครับก็เช่นพวก พวกกองพลเก้าสิบสามที่ดอยแม่สลองใช่ไหมครับก็มีที่ดินทำกินถึงแม้เขาจะเป็นคนคนจีนก็ตามเหอะวัฒนธรรมก็ยังเป็นจีนอยู่เนี่ยแต่เขามีฐานะแล้วมีที่ดินมีรายได้ทางเศรษฐกิจ
ค่ะ อืม
คนโรฮิงญาก็เหมือนกัน
ค่ะ
กลุ่มหนึ่งก็มีมีทั้งสูงกลางต่ำอย่างนี้ฮะให้คนที่ย้ายถิ่นประการแรกคือคนชั้นผู้นำที่ต่อสู้รัฐบาลพม่าพม่าหมายหัวก็ต้องหนีบ้างหลบลงใต้ดินบ้างคนชั้นต่ำซึ่งไม่มีที่ไปหนีไม่ได้อยู่ในพื้นที่สู้รบก็ต้องหนีไป
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ชนชั้นกลางยังมีอยู่ถึงจะไม่มากชนชั้นล่างมันมากกว่าเพราะยากจนก็เลยทำให้เขาสามารถจะหาเงินมาเป็นค่าจ้างคือเขาไม่ได้ถูกค้ามนุษย์ถูกฆ่าทั้งหมด
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองแล้วไปเจอคนไม่ดี
อืม
ไอ้ส่วนหนึ่งที่หลุดรอดไปก็มีไปถึงออสเตรเลียนิวซีแลนด์ก็มีนะไม่ใช่เฉพาะแต่มาเลอินโดนีเซียนะครับ
อืม ค่ะ
จับพลัดจับผลูแต่ว่าประเทศเหล่านั้นน่ะใช้วิธีการกดดันที่ เข้มงวดและก็รุนแรง ออสเตรเลียเนี่ยให้ข้าวให้น้ำแล้วลากไปทิ้งกลางทะเล ถือว่าฉันฉันไม่ทำอะไรนะเองไปไหนก็ไป
อืม ค่ะ
นะมาเลไล่ยิง
ค่ะ
อินโดไล่ยิงแต่ไทยเรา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 จับมาแล้วก็ขึ้นมาตอนนี้ปัญหาของตมของเรานะครับที่ที่ทราบก็คือว่า
ค่ะ
เราตมเนี่ยเขาไม่ได้มีมีคุกเขาเก็บพวกนี้ไว้เขาไม่ใช่คนไม่ใช่คนอาชญากร
ค่ะ
เขาไม่ใช่ผู้ร้ายเนี่ยแต่เขาเข้ามาโดยผิดกฎหมายเนี่ยแต่นั้นการควบคุมก็ไม่เหมือนกับผู้ต้องขัง
อืม ค่ะ
สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของเราไม่มีคุก เวลาเขาเข้ามาจำนวนมากเนี่ยก็ต้องหาที่อาจจะเป็นสำนักงานสถานที่ก็ต้องกั้นบริเวณไว้เพื่อจำกัดขอบเขต
ค่ะ ค่ะ
ไม่ให้เขากระจายออกไปงบประมาณก็ไม่มีค่าอาหารเนี่ยไม่ได้ตั้งไว้นะฮะ
ค่ะ
เขาเขาตั้งไม่ได้เขาไม่รู้ในปีหน้าสองปีข้างหน้าจะต้องใช้เงินค่าอาหารสำหรับคนพวกนี้เท่าไหร่เพราะงบประมาณไทยต้องสองปีนะครับตั้งล่วงหน้าก็ผมก็ถามว่าเราใช้เงินอะไรวันร้อยห้าสิบบาทค่าอาหาร
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาก็ตอบว่าต้องใช้งบกลาง ซึ่งอันนี้ก็เป็นภาระชัดเจนมากไม่นับเรื่องโรคระบาด
อืม ค่ะ ค่ะ
<laughs> โอ้โหโรคเพียบนะฮะในรอบบ้านเราเนี่ยตอนนี้ผมเอาภาพเกี่ยวกับแผนที่เรื่องการระบาดของโรครอบประเทศไทยไปขึ้นเฟซบุ๊กของผมเอาไว้นะฮะ
ค่ะ
รอบบ้านเราเนี่ยโรคที่ติดต่อที่หายจากเมืองไทยเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
มาลาเรียเท้าช้างโรคที่ไม่ไม่มีแล้วจากเมืองไทยมันหายไปหมดแล้วตอนนี้เริ่มเข้ามาอีกแล้วเพราะว่าคนพวกนี้ทะลักเข้ามา
อืม ค่ะ
อันนี้ไม่นับจากจีนนะจีนนี่สารพัดโรคทั้งโรคโรคเชื้อโรคและก็โรคอาชญากรทั้งหลายที่เข้ามาเหมือนกันครับสภาพแบบเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อาจารย์คะ แล้วอย่างนี้ เอ่อ เดี๋ยวเราค่อยพูดถึงผลกระทบของประเทศไทยในช่วงหน้า แต่ว่าในช่วงนี้ค่ะอาจารย์คะ พอพูดถึงชาวโรฮิงญาเนี่ยหลายคนก็บอกว่า เอ๊ะ แล้วอย่างนี้เขาเป็นกลุ่มชนที่เหมือนจะไม่มี เอ่อ ไม่ เขาเรียกไม่มีเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ แล้วทำไมเขาถึงมีเงินที่จะ ย้ายถิ่นฐานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนที่ย้ายออกมาเนี่ยจากที่รัฐยะไข่เองเนี่ยเป็นคนชนชั้นกลางหรือคนชนชั้นล่างที่เข้ามาในประเทศไทยส่วนใหญ่คะ
ครับ ครับอย่างที่เรียนแล้วแต่แรกเขาพอมีเงินฮะแต่ที่มาเนี่ยก็คือกลางค่อนข้างล่าง
ค่ะ อืม ค่ะ
กลางสูงไม่มาเท่าไหร่นัก
ค่ะ
มันเหมือนกันนะครับเหมือนกับกรณีของการเกิดประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยคนที่ไปอยู่ในอเมริกายุคแรกเนี่ยเป็นคนชั้นต่ำหมดเลยนะ
ค่ะ
เอาว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันคนชั้นสูงก็ไปปกครองก็มีทำไมล่ะเพราะว่าทฤษฎีการอพยพเนี่ยมันบอกชัดเจนแล้วมันเป็นเหตุผลที่ที่ใช้สามัญสำนึกพิจารณาได้
ค่ะ
เศรษฐีราชวงศ์กษัตริย์ขุนนางชั้นสูงจะย้ายบ้านทำไม
ค่ะ
ฉันอยู่ในบ้านเนี่ยฉันเป็นตำแหน่งใหญ่โตฉันมีฐานะร่ำรวยฉันจะไปทำไมนั้นคนจากยุโรปไปอเมริกาเป็นคนชั้นต่ำเป็นพวกอาชญากรพวกไม่มีจะกินพวกหนีคดี
ค่ะ อืม อืม
พวกไม่ชอบกษัตริย์
ค่ะ
และอเมริกาจึงเป็นประเทศเกลียดกษัตริย์ไม่ใช่ไม่ชอบกษัตริย์เกลียดกษัตริย์
อืม ค่ะ
ต่างกับแคนาดาซึ่งมันมารัฐรากเดียวกันเพราะอเมริกาเนี่ยหนีมาคนส่วนใหญ่ก็ในอเมริกาก็มาจากอังกฤษมาตั้งอาณานิคมแล้วพระเจ้าจอห์นจากอังกฤษเนี่ยยังส่งคนมาเก็บภาษีอีกนะ
ค่ะ อืม
ฉันอุตส่าห์หนีมาค่อนโลกแล้วนะจากจะเจอโลกใหม่อยากจะมีชีวิตใหม่ดันมาเก็บภาษีก็โกรธ
ค่ะ
ไม่ช่วยอะไรฉันเลยฉันบุกเบิกฉันสู้กับอินเดียแดงมาด้วยตัวเอง
ค่ะ
อยู่ๆก็ส่งทหารมาก็เลยเกิดกองทัพอาณานิคมขึ้นเหตุผลคล้ายๆกันนะครับโรฮิงญามันอพยพเนี่ยมันมีอยู่สองคือทฤษฎีการอพยพการย้ายถิ่นมีอยู่สองสาเหตุเท่านั้นเอง
ค่ะ
หนึ่งก็คือการอพยพโดยความสมัครใจ
ค่ะ
เช่นคนจีนเข้ามาอยู่ภาคเหนือของเราเนี่ยไปร้านฟาสต์ฟู้ดไปที่ไหนเนี่ยปั๊มน้ำมันเนี่ยคนจีนทั้งนั้นเลย
ค่ะ
พูดภาษาไทยถ้าไม่เป็น มารับสมัครเป็น Security เป็นรปภในเมืองไทยในกรุงเทพเนี่ยก็ยังเป็นคนจีนเลยนะครับเขาต้องการมาเพราะอะไรเพราะว่าเขาย้ายจากสิ่งที่มีสถานะเศรษฐกิจต่ำกว่า
ค่ะ ค่ะ
มาสู่พื้นที่ที่มีมีระบบรายได้สูงกว่าก็เหมือนกับคนไทยไปอเมริกา
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ประมาณ สี่แสน คนในอเมริกานะก็เหตุผลเดียวกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
ประการที่สองคือการถูกถูกบังคับ
อืมค่ะ
ขู่เข็นข่มขู่ก็เหมือนกับเขาถูกพม่าไล่ฆ่าถูกคนพุทธ
ค่ะ
คนคริสต์ นายยักษ์ไข่เนี่ยไล่ฆ่าก็เลยหนีมาคือเหตุผลสายสองสาเหตุนี้อธิบายได้ทุกกรณีในการย้ายถิ่นเลยครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะพอเรามาย้อนดูที่ประเทศพม่ามีชนกลุ่มน้อยหลากหลายกลุ่มมากค่ะอย่างนี้จะมีผลกระทบต่อประเทศไทยหรือว่าสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยต้องการเข้ามาแทรกแซงอะไรส่วนไหนบ้างไหมคะ
อ๋อครับ อย่างที่เราเรียนตอนต้นต้นชั่วโมงว่าที่พม่าเนี่ยมาพยายามกดดันชนกลุ่มน้อยต่างๆไม่ได้เอกราชก็ให้ก่อให้เกิดการสู้รบกันโดยกองกำลังต่างๆมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ทำไมพม่าถึงปราบชนกลุ่มน้อยเหล่านี้ไม่ได้ก็เพราะว่าภูมิประเทศมันทุรกันดาร
อืม
ถ้าท่านผู้ชมดูแผนที่นะครับแผนที่ภูเขาสันเขาตะนาวศรีของเราเนี่ยที่เป็นเส้นพรมแดนระหว่างไทยกับพม่า
ค่ะ
ตั้งแต่แม่ฮ่องสอนลงมาจนถึงจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยพื้นที่มันเป็นพื้นที่ทุรกันดารแล้วก็เส้นทางคมนาคมก็ไม่สะดวก
ค่ะ
ดังนั้นรัฐบาลทหารพม่าเนี่ยไม่สามารถจะปราบปรามคนเหล่านี้ได้ก็ก่อให้เกิดกองกำลังอิสระมากมายและบางส่วนเนี่ยก็มีหลังพิงประเทศ
ค่ะ